จะให้ไปขึ้นต้นมะละกอนะแมวพี่ขึ้นต้นมะละกอลงมานะตาแบบตามองไม่เห็นเลยนะ ยางมะละกอเต็มลูกตาเลย ปาเมลาสวัสดีค่ะจากถังทองนะคะสวัสดีครับพี่วีพี่วีจากน้องอาม อ้าวน้องอาม น้องอามเอาเอาขา เอาขาไอ้นั่นมาส่งแล้วเหรอ เอามาส่งขาหนึ่งใช่ไหม ทานกาแฟกันครับขอบคุณครับน้องอาม เอาขาน้องวาเลนมาส่งพี่ใช่ไหม <laughs> ขาน้องวาเลนมาส่งเอาซอยจุ๊มาส่งใช่ไหมน้องอาม ปาแม่ลาสวัสดีค่ะจากพี่ตู่นะคะ สังทองสวัสดีสวัสดี ตรงทองหรือสังทองเนาะ อามสวัสดีค่ะพี่ปิ่นจากน้องอามนะคะบ้านนั้นเขาเต้นน่ารักใช่ เต้นน่ารัก อามสวัสดีค่ะจากพี่ตู่นะคะ <laughs> แสดงว่าน้องนินก็ไปดูใช่ไหม เขาน่ารักนะพี่ว่าเขาน่ารักนะแบบว่า เขาเป็นเขาเป็นตัวของตัวเอง น่ารักในการเต้นในการร้องและเวลาเขาคุยกับคนน่ะ คนไม่โกรธเขานะคะเขาเขาด่าไปเขาหัวเราะไป สวัสดีครับพี่คิวสวัสดีทางเด้อครับจากน้องอามนะคะ ป้าตูสวัสดีค่ะจากเพื่อนหยัดนะคะ อามก็หัวเราะนะคะพี่นิน หัวเราะ หัวเราะน้ำตาแตกนะคะ พี่นินแสดงว่าพี่นินก็ชอบไปดูเหมือนกันนะคุณใจร้ายสวัสดีครับจากหยัดนะคะสวัสดีคุณใจดีคุณใจดีจากน้องอามนะคะสวัสดีพี่ยัดจากน้องอามนะคะ ถังทองสวัสดีครับ จากหยัดนะคะสวัสดีครับเอ้ยนิน หยัดก็หัวเราะนะคะแสดงว่าหยัดก็ไปดูเหมือนกันนะน้องอามได้ไปดูไหม น้องอามได้ไปดูไหมสวัสดีครับป้าตู แมวยิ้มเลิฟยี่สิบเอ็ดขอบคุณค่ะแมวยิ้ม แมวยิ้มหรือแมวเยิ้มนะ <laughs> น้องแมวไม่เอาหน้ามาโชว์เลยนะขอบตาเขียวเหมือนพี่ไหม สวัสดีค่ะพี่วีสวัสดีค่ะแมวยิ้ม สวัสดีครับแม่ลาจากน้องอามนะคะ คนใจร้ายก็ชอบไปดูค่ะพี่วีดูเพลินใช่ดูเพลินแล้วเขา entertain ได้ด้วยนะเขา entertain แบบว่า เราชอบดูนะ น้องอาย อ๋อน้องอายเหรอน้องอายเหรอน้องแมวหน้าโผล่มาใช่ไหม น้องกลัวขอบตาเขียวใช่ไหมเพราะน้องไม่นอนเลย สวัสดีครับแมวยิ้มจากน้องอามนะคะน้องอามน้องอามจากป่ารักป่านะคะ น้องอามดีครับจากหยัดนะคะ น้องแมวยิ้มสวัสดีค่ะจากน้องชบานะคะน้องอามทางสวัสดีค่ะจากพี่ปิ่นนะคะ อันสาก็ส่งหัวใจกอดๆมานะคะน้องอามสวัสดีค่ะจากกังทองนะคะ สวัสดีครับคุณหันษาบ้านนาจากน้องอามนะคะสวัสดีแมวยิ้มจากพี่ตู่นะคะ น้องอามสวัสดีค่ะจากหันษาแมวยิ้มสวัสดีค่ะจากน้องถังทองนะคะ สวัสดีแมวยิ้มสวัสดีจ้าจากพี่ปิ่นนะคะ แมวยิ้มแมวยิ้มสวัสดีค่ะจากหันษานะคะถังดีครับจากพี่ตู่นะคะ คุณหยัดสวัสดีค่ะจากถังนะคะรักป่าสวัสดีจ้าเพื่อนนิ่มจากเพื่อนหยัดนะคะ สวัสดีน้องอาร์มที่รักของคนอื่นอุ้ย แต่มีอยู่มีอยู่สาวคนหนึ่งนะมาแซะมามา มาเขาเรียกว่าอะไรนะมาเตาะมาเตาะน้องอาร์มนะมีอยู่สาวคนหนึ่งนะ ไม่รู้น้องอาร์มใจอ่อนหรือยังเนาะ ตอนน้องอาร์มอยู่ห้องน้องนินนะคะ หมดเวลาแว้นค่ะพี่วิขอตัวเดินทางทำงานก่อนเดินทางปลอดภัยนะคะน้องชบาขอบคุณนะคะ คิดฮอดถังเด้อพี่คิวไม่คิดถึงพี่คิวใช่ไหมคิดถึงถังใช่ไหมน้องอาร์ม คุณหยาดสวัสดีค่ะจากพี่ตู่นะคะสติกเกอร์จากพี่ปิ่นขอบคุณนะคะดีค่ะอาม จากแมวยิ้มนะคะ สวัสดีครับคุณโตเกียวที่รักของคนอื่นฮ่าฮ่าฮ่าจากน้องอามนะคะ ป้าตู่ค่ะหัวใจกอดกอดจากแมวยิ้มนะคะ รู้ดีคุณโตเกียวว่าผมเป็นที่รักของคนอื่นว่าซ่าน แสดงว่าโตเกียวรู้จริงนะเนี่ยน้องอาร์มถูกใจใหญ่เลยนะ พี่คิวเพชรดีค่ะกอดกอดจากน้องแมวยิ้มนะคะ ขอบคุณเจ็ดล้านดวงตานะคะขอบคุณเจ็ดล้านดวงตา เอฟ ซี พี่ปีนสวัสดีค่ะกอดกอดนะคะจากแมวยิ้มนะคะ ดวงทองก็หัวใจกอดกอดนะคะสวัสดีค่ะแมวยิ้มจากโต